ไปแล้วแบบ อายุแบบนี้แล้วแบบแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย นะสุขภาพจิตดี สุขภาพจิตดีสุขภาพกายก็ดีนะคนแก่ถ้าไม่คิดเยอะไม่อะไรอ่ะไม่เครียดโอ้อยู่แบบสบายสบาย อยู่ดูความสำเร็จของลูกของหลานไปไม่ต้องมีเรื่องให้เครียด แล้วยายอ่ะเขาแข็งแรงมากเลยนะเขาไดหญ้าไดหญ้าทุกวัน เห็นไอ้เจ้าฟิล์มมันถ่ายอ่ะ เขาแบบเดินเขาเดินไม่ค่อยได้นะแต่เขานั่งเก้าอี้เขาก็จะไดหญ้าไดหญ้าไดหญ้าหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยออกกำลังนึกถึงย่านึกถึงย่าดิฉันเลย ตอนที่เขาไม่ป่วยนะเขาไดหญ้าบ้านเขาว่าสะอาดมากรกไม่ได้เลยนะขยะห้ามทิ้ง ดิฉันอยู่กับอยู่กับย่ามา ย่าก็คือแม่ของพ่อแกเป็นคนสะอาดมากขยงขยะเนี่ยไม่มีเลยนะคนแก่ ใต้ถุนน่ะใต้ถุนบ้านนะบ้านคนโบราณสองชั้นบ้านไม้สองชั้นใต้ถุนนะเขาปูทรายใช่ไหมเขาเททราย ทรายแบบมีเป็นหลุมเป็นอะไรก็ไม่ได้นะ อืมคนคนโบราณน่ะเขาแข็งแรง แข็งแรงแล้วก็ขยันเขาออกกำลังตลอด เขาต้องหานู่นหานี่ทำ ทำความสะอาดบ้านเขาอะไรเข้าไป คนแก่ขยัน สุขภาพดีไม่คิดนะไม่ต้องคิดเยอะ กับข้าวก็ไม่ต้องกินอะไรแบบไม่เหมือนคนสมัยนี้ กินน้ำพริกกินน้ำพริก มีน้ำพริกผักต้มไข่ไข่ต้ม ปลาเค็ม สุขภาพดี เดี๋ยวนี้มีแต่โรคมีแต่อะไรก็ไม่รู้ นุ่นมาแล้วมาแล้วนุ่น อันนู้นคนนู้นก็ไม่ยอม ไม่ยอมอะไรนุ่น นุ่นเดิน รู้ว่าสวยเป็นระเบียบใช่มันต้องเป็นระเบียบค่ะทุกคนมันจะได้แบบ แล้วลมเย็นมากเนี่ยลมเย็น ทุกคนอยากให้มาอยู่จังลมเย็นมากบ้านดิฉันอะ หายท้องเสียแล้วค่ะพี่บุ๋มเกือบตายเมื่อวานเมื่อวานคือกินอะไรเข้าไปไม่ได้เลยตั้งแต่บ่าย ตั้งแต่บ่าย กินคือตั้งแต่กินก๋วยเตี๋ยวไปไปเซ็นทรัล เซ็นทรัลลาดพร้าว ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวกินก๋วยตงกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ท้องเสียยาวเลยทั้งวันเลยนั่งรถกลับมาบ้านก็ยัง ยังจะดีว่าได้กินอะไรนะไอตัว ไอตัวเม็ดแคปซูลอะน็อกซี่หรือเปล่าไอที่ ไอที่มันกินแล้วมันช่วยดูดของเสียดีกินไปสี่เม็ด ดีมาก เออคาร์บอนคาร์บอนไม่ใช่น็อกซี่พูดผิดคาร์บอนเออน่าจะเป็นคาร์บอนน่ะไอที่มันขายในเซเว่นน่ะ เออกินแล้วดี กินแล้วดีค่ะคาร์บอนน่ะมันดูดพิษก็คือกินกินคาร์บอนไป ไปทีแรกกินไปสองแล้วก็กินไปอีกสองแล้วก็ดีเลยหายท้องเสียเลย หายท้องเสียเลยแล้วก็ดีแล้วก็อัดแล้วก็เลยกินเกลือแร่ตามนั้นก็กินเกลือแร่ตาม ไปกินทีละขวดทีละขวด แล้วก็เหมือนมันฟื้นพอร่างกายมันได้เกลือแร่กลับคืนแล้วมันก็ฟื้น เกือบตายคุณเอ้ยเมื่อวานจริง แต่ดียังมีบุญอยู่กลับมาก็เลยฝืนนะที่จริงไม่ไหวนะ ตาลอยเลยถ้าใครเห็นนะไลฟ์สดเมื่อวานอะ ตาลอยเลยเมื่อวาน แต่ฝืนไงฝืนไลฟ์สดเพราะว่าเสียดายทุเรียนมันเยอะ ทุเรียนมันเยอะเดี๋ยวขายไม่หมด ก็เลยแบบฝืนไลฟ์ แมลงมันกิน ไม่ไปทานไอ้นี่ค่ะไอ้ที่ไอ้ที่ขับท้องเมื่อคืน เป็นพวกไฟเบอร์หรืออะไรสักอย่างนึงจำไม่ได้เป็นเม็ดเม็ดเป็นเจลลี่อะกินแล้วถ่ายดีมากแต่ท้องเสียเลย ทำให้ท้องเสีย
ไม่ถ้าท้องผูกมันท้องผูก มันถ่ายไม่ออกแล้ว
ใบไหม้ ตัดไปเลยเดี๋ยวมันแตกใหม่ มันกำลังจะแตก มันกำลังจะแตกอันนี้ใบมันไหม้ เดี๋ยวมันก็แตก วันนี้ขายค่ะวันนี้ขายนะคะทุเรียนรอได้เลย วันนี้ขายนะคะรอได้เลยทุเรียนก็ประมาณ ประมาณ สองสามทุ่มอ่ะ วันนี้จะขายประมาณสองสามทุ่ม สองสามทุ่มนี่แหละช่องนี้แหละตามกดติดตามช่องนี้ไว้เลย ทุกคนที่ฉันขายในช่องนี้ช่องเดียวกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยค่ะ ถ้าอยากซื้อก็กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยจ้า ใครอยากทานทุเรียนหมอนทองคัดเกรดนะเกรดส่งออกนะทุเรียนที่ดิฉันขายจะเป็นเกรด จะเป็นเกรดส่งออกนะคะ เอ บี นะคะสวยๆเลยลูกสวยๆภูสวยๆถ้าอยากทานทุเรียน เอ บี ก็เตรียมได้เลย เอ บี ก็คือเกรดที่เขาส่งไปต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ขายอยู่เกรดเดียวเลยก็คือ เอ บี ทุเรียนถ้าลูกไม่สวยไม่เอาเลยไม่ซื้อเลย เพราะว่า เราขายของดีเราก็ เราก็ ลูกค้าก็ติดใจ ก็เลยเน้น เอ บี ล้วนเลย สวยๆ เนื้อดีมากสั่งมาสามรอบแล้วขอบคุณค่ะกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะให้อาหารไปแล้วนะไม่ต้องให้ละ ให้ไปเยอะละ
สั่งให้ละ สั่งให้ละ
ให้ไปเยอะมาก ถ้าบ้านเสร็จยายแข็งแรงจะพายายให้ให้ฟอร์ดพายายมาเที่ยวที่นี่มาเที่ยวจันทบุรี น่าอยู่มากขอบคุณค่ะก็ประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้ก็อยู่ไปอะไรไป ฝนกำลังไปเหรอไหนอ่ะ ยังไม่มานะยังไม่ตกนะอย่าเพิ่งตกเลยแต่ตกก็ดีปูนจะได้แน่นแต่ให้ตกตอนช่วงสักตอนนอนอ่ะ ให้มันตกตอนนอนได้ไหมอ่ะอย่าเพิ่งตกตอนนี้ได้ไหมอ่ะ ถ้าฝนตกตอนนี้มีแต่ดีกับดีเพราะว่า อันนี้ดิฉันก็แน่น ปูนที่เทไป ปูนก็แน่น ไม่มีสระว่ายน้ำไม่ทำสระว่ายน้ำค่ะเพราะว่า สระว่ายน้ำเราอยู่นี่เรามีน้ำตกบ้านเรามีน้ำตกมีอะไรไม่ได้ทำสระว่ายน้ำมันไม่มีประโยชน์ในการทำมันดูแลการบำรุงดูแลอีก ไม่มีเล่นหรอกไม่เคยเล่นดิฉันไม่ค่อยได้เล่นน้ำดิฉันก็ไม่ค่อยเล่น อยากเล่นก็ไปน้ำตกเอาจากนี่ไปน้ำตกผิวก็แค่ครึ่งชั่วโมง ไปเล่นน้ำธรรมชาติดีกว่าน้ำตกผิวเย็นสบายถ้าจะไป แยะ ใช่ค่ะเป็นบ่อเอาไม่เคยตามเหรอไม่เคยติดตามเหรอคะ ใช่ ปูย่าเดี๋ยวปูค่ะเดี๋ยวทำหมดแหละเดี๋ยวปูย่าปูอะไรเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวทำคาเฟ่ทำค่ะคาเฟ่จะอยู่ข้างหน้าเลยคาเฟ่อยู่นู่นเลยคาเฟ่อยู่นู่น เดี๋ยวฟอร์ดมาจะให้ฟอร์ดส่งพาไป พาไปอันนี้ละไป ไปการไฟฟ้าละจะไปจะไปทำเรื่องย้ายเสา มันเกะกะหน้าบ้าน เสา นี่นี่ นู่นอยู่มานี่เดินดิ ดูดิ ลานจอดรถใช่ค่ะลานจอดรถจะอยู่ข้างหน้าสุดเลยแต่ว่าทำไม่ได้เยอะนะคะ เป็นลานจอดรถหน้าสุดแล้วก็เป็นคาเฟ่ คาเฟ่เนี่ยไม่ได้จะทำแบบร้านกาแฟร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคาเฟ่จะทำแบบเป็นกึ่งร้านกาแฟแล้วก็มีหน้าร้านสำหรับขายของที่เราทำไม่ว่าจะเป็นปลาอินทรีหรือว่ากุ้งแห้งหรือว่าทุเรียนทอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย จะทำเป็นหน้าร้านก็คือเป็นร้านคาเฟ่ที่เราขายของฝากของอะไรที่เป็นแบรนด์เราอะ ที่เราของเราเองทำทุเรียนด้วยอะไรด้วยหน้าทุเรียนก็จะขายทุเรียนด้วย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยจะเป็นลานจอดรถทั้งหมดเลย ดูดิจากบ้านนู้นบ้านนะ บ้านอยู่บ้านอยู่หลังสุดเลยบ้านอยู่เข้าไปข้างใน ไปข้างใน ขึ้นชั้นสองแล้ว นี่หน้าบ้านก็เป็นถนนเลยค่ะถนนสองเลนนะ เป็นถนนสองเลนแบบนี้ มันอยู่ในซอย ไม่วุ่นวายกับใครค่ะไม่วุ่นวาย ถนนสองเลน นี่ ที่ข้างนี่ก็เป็นสวน สวนทุเรียนลุงกำนัน นี่ทุกคนดิฉันจะพามาดูตรงนี้ว่าเวลา ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยที่นิดเดียว บางคนเขาที่เขาเป็นสิบไร่เขายังเดินได้สบาย อันนี้มันแค่สามไร่เอง นี่ นี่มองจากโซน